2 กันยายนที่ผ่านมาสถานทูตมองโกเลียร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ จัดงานสานสัมพันธ์ครบรอบ 40 ปี มองโกเลียไทยขึ้น โดยนำแนวคิดพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ผ้าผสมไหมกับขนแคชเมียร์จากการผสมผสานไหมไทย ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่น และเส้นใยแคชเมียร์จากขนแพะภูเขา เอกลักษณ์ของประเทศมองโกเลีย ในคอลเลกชันเครื่องนุ่งห่ม และคอลเลกชันเครื่องประดับโดยในการเปิดตัวครั้งนี้เป็นการยกระดับมูลค่าตลาดสิ่งทอของทั้งสองประเทศ สู่การแข่งขันและการเชื่อมโยงระดับสากล สร้างประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายในระยะยาว
Combining the Mongolian cashmere with Thai silk, it would be a very interesting project. And it is very expensive, very valuable and elite products. That's why it could be interesting for the international market. And this is just a starting point. Now, next, we are going to organize a joint workshop and a seminar, how to make it, where to produce, where to design, who will market, and this there is a lot to do next, of course.
ไทยมองโกเลียมีความสัมพันธ์และให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดในด้านการคมนาคมและการค้า ในปี 2556 มองโกเลียเป็นคู่ค้าอันดับที่ 158 ของไทย เป็นตลาดส่งออกอันดับที่ 136 และเป็นแหล่งนำเข้าอันดับที่ 178 ส่วนในปี 2557 นี้ ในวันที่ 25 ถึง 27 กันยายน ไทยได้เตรียมนำผ้าไหมแคชเมียร์ที่ผลิตได้ไปจัดแสดงในงานนิทรรศการแสดงสินค้าแคชเมียร์เวิลด์ที่ประเทศฮ่องกง ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าที่มีความสำคัญอย่างมากในวงการสิ่งทอ เนื่องจากเป็นงานแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์แคชเมียร์ระดับโลก ทัชชาแซตัน โลกเราเช้านี้ รายงาน